ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรท่องเที่ยวนะครับก็พวกเราทีมงานจากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนกองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนกรมส่งเสริมการเกษตรโดยผมมาโนชระรวยรสครับ
ค่ะ ดิฉันกนกรัตน์วรรณรัตน์ค่ะ
ค่ะ ดิฉันปัทมาเพชรสุวรรณค่ะ
ครับ สัปดาห์นี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์
ใน
นครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
นะคะ ไม่ใช่นคร ไม่ใช่นคร
<laughs> นครสวรรค์นะครับเมืองปากน้ำโพ
เมืองปากน้ำโพ
บาง
ปากน้ำโพครับวันนี้เราจะไปที่ไหนครับพอครับ
ค่ะ ที่บ้านวังยาวค่ะ หมู่ 12
ครับ
นะคะ ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ แต่เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเกษตรตำบลนะคะคุณคำปันพา
ครับ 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 ครับ
นะคะ
เราไปนะคะ ในกิจการที่นี่เราไม่คิดว่าเขาจะปลูกกันเยอะขนาดนี้ แล้วก็โอ้โหต้นงามมาก
ต้นอะไรครับ
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนะครับ
อุ้ยต้นยาวยาวแบบ
ก็
ยาวยาวเป็น
งาม
เป็นศอกครับ
ศอกๆเลยนะคะ ยาวยาวมาก
ตอนแรกมองเห็นนึกว่าเป็นอะไรนะฮะไอ
นะคะ
อะไรอะผักบุ้งจีน <laughs> ยาวยาวมากเลยครับแต่ว่านี่เป็นผักชีฝรั่งที่เกษตรกรเขาปลูกเป็น
เออ
หลายร้อยไร่เลยนะครับเกษตรกร
ใช่
แล้วเส้นทางที่เราจะไปที่แปลงนี่ไปเส้นทางไหนอะคะ
หลายสิบ พอแนะนำเส้นทางให้ท่านผู้ชมก็
เออ เนี่ย เส้นทางนะคะ เราจากตั้งต้นจากกรุงเทพนะคะ
ครับ
พอเข้านครสวรรค์แต่เราไม่ต้องเข้าเส้นเมืองเส้นในเมืองนะคะ เราเลี้ยวซ้ายค่ะออกเส้นบายพาส
บายพาส
บายพาสออกซ้าย
นะคะ ออกซ้าย พอตรงไปหน่อยแล้วก็
ไปทาง
เราข้ามสะพานแม่น้ำ
ไป ข้ามสะพานแม่น้ำ
ออกซ้ายไปทางกกพระใช่ไหมครับ
ใช่ เราเลี้ยวซ้ายไปทางโกรกพระเราก็จะไปเจอที่วัด
ครับ
ที่วัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมวัดวังยาว
ครับเป็น ครับ
นะคะ เป็นศูนย์รวมที่รวมผลิตภัณฑ์เนี่ยรวมผลิตผลของ
ผักชีฝรั่ง
ด้านการเกษตรเนาะ
นะ
ครับครับ
ตอนนี้ปักกลุ่มผักชีฝรั่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวครับก็ไป เยี่ยมชมนะครับแปลงผักชีฝรั่งไปศึกษาวิธีการ
ใช่
เพาะปลูกเขาได้นะครับก็มี
ใช่แล้วก็เราก็จะได้รู้เกร็ดเคล็ดลับของเขาเราตอนแรกเรานึกว่าเขาจะหว่านทีเดียวแล้วก็เก็
ครับ ฮะ
พอเก็บก็หมดเลย
ครับ
บหมดเลยแต่ที่ไหนไม่ได้
ค่ะ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่มันมีต่อเนื่องอีก
ครับบางที
เพราะมันโตไม่เท่ากันนะคะจะเก็บได้3 รุ่นนะคะ
ครับ
ใช่
ต่อครั้งนะคะ
ก็จากตรงนั้นก็เป็นหมู่12นะครับ
หมู่ 12
หมู่12ก็เป็นผักชีฝรั่ง
ค่ะ
นี้ โปรแกรมวันนี้เราไม่ได้พาไปจุดเดียวนะอำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยในตำบลตะเคียนเลื่อนเนี่ย
ใช่
เราพาไปจุดอื่นด้วยนะครับไปที่หมู่
ใช่ ที่หมู่ 11
11นะครับไปที่ของบ้านผู้ใหญ่คนเก่งนะครับผู้ใหญ่คนสนิท
นะคะ ผู้ใหญ่สนิท
ผู้ใหญ่สนิท
นะคะผู้ใหญ่คนเก่งของเรานะคะ
บุญศิลป์ ผู้ใหญ่สนิท
แล้วยังโสดด้วยนะคะผู้ใหญ่สนิทเนี่ยค่ะสาวสวยด้วยค่ะ
ครับ
โสดทั้งบ้าน
โสดมาก
ครับ เขามีกิจกรรมอะไรครับพอตรงนี้
ก็จะมีปลูกกล้วยไข่นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งว่าแปลงเขาเนี่ย สะอาด
อืม
นะเขามีเทคนิคดีมาก
ครับ
นะคะในการดูแล เขาเรียกหน่อกล้วยของเขานะคะแล้วก็จะมีปลูก
ครับ
ฝรั่ง
ครับ
แล้วก็มะนาว
ครับ
นะเป็นแบบผสมผสานกันแล้วก็แปลงเขาเนี่ยจะสะอาดมาก
ครับ
แล้วกล้วยไข่ของสวนที่นี่นะคะส่งประกวดแบบล่ารางวัลเลยค่ะได้ชนะเลิศ
โอ้เป็นนักล่ารางวัลเลยนะ
นักล่า
ใช่
ครับผู้ใหญ่
รางวัล
ใช่ค่ะผู้ใหญ่คนเก่งค่ะ
โอ้เก่งมากนะครับ ก็ไปดูเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะแล้วไป ชมวิธีการตัดหน่อกล้วยนะดู
ใช่วิธีการ
ว่าเอาไว้ต้นหนึ่งต้องเอาไว้กี่หน่อนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็ทำให้มัน สวนมันสะอาดยังไง
ค่ะ
ใช่
และที่สำคัญเห็นว่ามีวิธีการบอกว่าทำให้เครือกล้วยออกไปทางเดียวกัน
อืมใช่นะอันนี้คือภูมิปัญญา
ใช่ใช่เทคนิค
ครับ
ภูมิปัญญาใช่
ภูมิปัญญา
นะครับเดี๋ยวไปดู
นะคะเราก็ดูว่าเขามีภู
จะออกไปแถวสวยเลยอ่ะ
มิปัญญาอย่างไรนะคะว่า
ใช่ใช่
ครับ
การที่จะปลูกให้กล้วยเนี่ยเครือกล้วยเนี่ยออกเป็นแถวเดียวกันเนี่ย
กล้วย เป็นแถวใช่
ครับ สวยมากครับแปลงเขาสวยมากครับไปดูบรรยากาศครับ
สวยมากสะอาด
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกก็ปาดต่ำได้ปาดต่ำขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้พอครั้งต่อไปปุ๊บเราต้องขยับให้มันสูงขึ้นมาอีกหน่อยแล้วไล่วนไปถ้าเกิดเราปาดต่ำเนี่ยจะทำให้หน่อมันบอดแล้วเอาไปทำพันธุ์ไม่ได้ หน่อมันจะน้ำมันจะเข้าในกลวยมันเนี่ย มันก็จะเสียแล้วหน่อมันก็จะไม่อ้ามสวย เรื่องของเรื่อง
ถ้าอย่างนี้ถ้าเขามาซื้อหน่อก็คือขุดหน่อขายได้ใช่ไหมอย่างนี้
หลังจากตัดเครือแล้วถึงจะขุดขาย
อย่างต้นเนี้ยปาดกี่สองรอบแล้วเนี่ย
ไป
ต้นนี้กี่รอบแล้ว
เนี่ยดูเฉลียงได้กี่ทีแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
หนึ่งทีสองที สามแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
สามแล้ว เราจะดูจากดิ่งใบ แต่ถ้าวันที่เราแขะหน่อจะไปปลูกเราก็ต้องริดใบอย่างนี้อีกเหมือนกันเอาใบออกแล้วเอาใบแค่นี้
อืม
แล้วก็แตะไป คิดอยากจะเอาเครือมาทางนี้เราก็เอาเง่าไปทางโน้นมันจะออกตรงข้ามกัน
เอาง่ามมาทางนี้
ใช่มันจะออกตรงกัน
เครือมันก็จะออกทางโน้น
ใช่
ข้าม
ที่โคนมันนะโคนมันนะนั่นแหละ
ค่ะค่ะ โคนต้นที่เราตัดไปจากต้นเดิมเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
งวงกัน
เมื่อก่อนนี้ก็
เออ
ออกตรงข้ามงวงนะออกตรงข้ามเขาเรียกงวงใช่ไหม
ค่ะ
รากมันเนี่ยเนาะเห็นไหม
โคนอ่ะโคน
ตรงปุ๊บปุ๊บมันเนี่ย
ใช่
อย่างเงี้ยโคนก็จะเข้าหาอย่างงี้ใช่ไหมก็เอาโคนมาทางนี้
มันโคนมันก็จะเข้าหาต้นแม่ เพราะว่าทุกๆต้นเนี่ยมันจะแยกออกจากต้นแม่
อ่า
เวลานี้มาเราก็ต้องมองว่า ตรงที่ป้านออกมาน่ะ มันไปทางไหนก็ต้องวาง
ตรงไปทางเดียวกัน
ค่ะแล้วเครือมันก็จะตกไปในทิศทางเดียวกันไม่สลับ
ทางเดียวกัน ใช่ถ้าเราอยากทำตรงนั้นเราต้อง พิถีพิถันตรงนั้น
พิถีพิถันหน่อย
เราต้องปลูก
นี่เหรอ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ตอนปลูก
ใช่แต่เราต้องสังเกตตอนโคนกล้วยมันจะทิศมันจะไปทางไหนเราอยากให้เครือไปทางเดียวกันเราก็มาพิจารณาตรงนั้น
ตรง
ตรงโคนมัน
ใช่ใช่
จะออกตรงข้าม
ใช่จะออกตรงข้าม
เออทุกวันแล้วว่าเอ๊ะมันออกไปทางเรียงไปทางเดียวกันหมด
อันนี้สีมือ
แล้วมาที่เนี่ยก็ได้รับความรู้เยอะจากที่ว่าเราไม่เคยรู้อะไรเนี่ย
อ่า เออ
ก็จะได้ รู้ รู้จริงเนาะเพราะว่าคนทำจริงอ่ะ
เพราะคนทำจริง
ใช่
อันนี้เพิ่งปลูกนะเนี่ยปลูกเมื่อตอน
มีลูกแล้วอ่ะอยากอันนี้ไม่ห่อใช่ไหมคะ
ยังห่อไม่ได้
เหรอ
คือถ้าห่อไปปุ๊บลูกมึงก็จะประมาณ7-8 ขีด แล้วเสร็จแล้ว มันจะทนไม่ไหวแล้วมันก็หักออกไป กิ่งนี้มันก็จะฉีก เราต้องให้ต้นแก่หน่อยสักปีกว่าๆนี่ยังไม่พอปีเลย
แล้วเราจะเอาไว้ไหม
ไม่ค่อยเอาไว้อะส่วนใหญ่จะเด็ดทิ้ง
มีเทคนิคการห่อด้วยนะในนั้นเราผ่มก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมด้วยว่าการเทคนิคการห่อฝรั่งเขามีความเชี่ยวชาญมากในการคัดเลือกฝรั่ง
ใช ใช่
ว่า แก่ไม่แก่
อืม
อันไหนจะเหมาะที่สำหรับ
ที่จะตัดได้อะไรอย่าง
ไปทำบ๊วย
อ่า
เงี้ย
ใช่ไหม
ใช่เขา
ใช่
ระยะไหน
คือเขาจะส่งไปทำบ๊วยด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะทำบ๊วยขาย ผลสดบางที่ก็จะมารับไปทำฝรั่งแช่บ๊วย
ครับ
ค่ะ
ไปดูกันว่าเขามีเทคนิคการ คัด ฝรั่งแบบไหน
ครับ
นะคะ
ลูกมันจะขาวแล้วถ้าดูลักษณะอย่างนี้เราก็ตัดได้ไง ขาว
แก่ดีดูดังป๊อกป๊อก
อ่าใช่
นี่
อ่านยังไม่
เดี๋ยวเสียงโป๊ะโป๊ะ
เนี่ยดังปุ๊บ
ได้ยินเสียงไหมคะ
ดีดใกล้ๆกล้องนะ
เนี่ยเห็นไหม
เสียงได้เข้า
เข้าปุ๊บโบ๊ะโบ๊ะ
ดังปุ๊บปุ๊จริงก็แหละจริงจริง้นะดังปุ๊บปุ๊
โอ
อ่า
ทีหลังเราว่าเรา
แต่ว่าพอถ้าเกิดเป็นคนแก่ดีดดังอย่างนี้ไม่ดีนะ
ลักษณะเสียงนี้ เราได้รู้แล้วทีเนี้ยเราไปเลือกซื้อฝรั่งแปะๆก่อน
แต่ไอ้ลูกนี้มันดังไหม นี่ก็ยังไม่จัดไงแต่ก็
แน่น
เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่จัด
พอได้ไงอ่าใช่ใช่
แปะๆ เนี่ยดีดกันเลย
ครับจากจุดตรงนี้เราไปอีกที่นึงไหมครับ
ใช่ไปอีกที่หนึ่ง
ไป
เราไปตรงหมู่เดียวกันเนาะหมู่
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันค่ะ
11 รู้สึกเป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่นี่แหละ
แต่เขาก็ ใช่
วันนี้มีปลูก พันธุ์กล้วยหอมด้วยนะคะ
มีกล้วย
กล้วยหอมทอง
มีกล้วยหอม
หอม
ใช่ไหมคะค่ะ
กล้วยหอมทอง
แล้วก็
ละมุด
มีละมุดเขามีเทคนิค
มะนาว
ในการ อะไรนะคัดเลือก
ดู
คัด
ละมุดด้วย
การเก็บมา
ว่า
ละมุดว่าลูกไหนแก่ที่พร้อมที่จะเก็บได้แล้วสุกแล้วหวานเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผิวมันจะออกแดง ผิวแดงๆแล้วก็กระจะบาง
อ๋อ
เนี่ยกระบางผิวแดงแล้วก็จะแก่
แก่หวานอย่างนี้ไปบ่มได้กี่วัน
หวานกรอบจ้ะละมุดเนี่ยต้องหวานกรอบจ้ะเพราะมันเป็นละมุดกรอบ
ถ้าเก็บ
กระจะบางผิวออกแดงแล้วก็สุกอันนี้กระหนาแล้วยังดำอยู่อะผิวยัง เนี่ยผิดกันเนี่ย
ผิวก็จะเป็นสีแดง
จ้ะอย่างนี้ยังอ่อน
อันนั้นก็ผิวสีขาวๆกะก็จะเหลือเยอะ
อย่างนี้แก่แล้วแต่พร้อมที่จะขายเนี่ยนะอย่างเงี้ย
มีสีแดง
เราไปที่ตำบลตะเคียนเลื่อน ในหมู่11 12เนี่ยท่านจะไม่ผิดหวังเลยครับ
ค่ะ
แค่ตำบลเนาะแค่ตำบล
ครับ แค่
แค่ตำบลเดียว
เดียวเนี่ย
ตำบลเดียวเนี่ยเป็นกิจกรรม
มันมีเป็นเชื่อมโยงได้เลย
เป็นเส้นทางเชื่อมโยง
ใช่ครับ
แหล่งท่องเที่ยวได้ทั้งวันนะคะชมได้ทั้งวันนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้มีผลผลิต ได้เราได้ทานสดๆ
ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแหล่งนะ
ที่น่าสนใจ
ที่น่าสนใจนะครับที่
ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ไม่ไกลครับประมาณ
นะ 300
200 กว่าโลถึง 300นะฮะ
200
ค่ะ
ที่ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
นครสวรรค์นะคะ
ค่ะ
ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้สนใจครับเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับครับสำหรับ
และก็ต้องขอขอบคุณท่านเกษตรตำบลพี่คำปัน
ครับ
ณที่นี้ด้วยนะคะ
ได้พาพวกเราทีมงานเกษตรท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสวนนะครับ
ค่ะ
ก็ได้นำภาพบรรยากาศ ในสวนมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สัปดาห์นี้พวกเราคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ใกล้ แม่คนตางอ รุ่งอรุณ
เดี๋ยวตัดไปเลยเราบอกมาเลย บ้านวังยาว
เอามาดูมาดู
ตำบลตะเคียนเลื่อน
บ้านวังยาวนักเขียน
เออ
บ้านวังยาว
เลย
อ่ะบ้านวังยาวพี่บทเลยนะ
อ่า
ผู้ใหญ่สมควร สมอะไรนะ
เอาใหม่ครับ
ผู้ใหญ่อะไร
ผู้ใหญ่สนิทบุญสิ
ผู้ใหญ่สนิท
ผู้ใหญ่สนิท
สมควรมาจากไหนนะ เอาใหม่ไม่ได้
ไม่เป็นไรตัดได้
เดี๋ยว
ไปเรื่อยๆเลย
เลยไม่มีเวลาคิดจะมีแฟน
ตรงนั้นก็คิดอยู่แต่ว่าเราก็แสดงออกนอกหน้าไม่ได้
ไม่